ต้นนี้นะดูนะว่ามีความเป็นไงฮะมีความใหญ่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกากลางกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกมันไม่อุ้มน้ำนะแต่มันอุ้มน้ำมัน
อะไรคะ
เปิดไงเปิด
อ๋อ
รายการ
ไม่เตรียมก่อนเลย
<laughs> ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีสคริปต์แล้ว
คือแบบว่า dead air ไปเลยว่าอุ้ยทำอะไร
ขำๆเลย สวัสดีกันก่อนสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ
ยักษ์เขียว ค่ะ
เรายักกันคนละทีสองทีแสดงถึงความไม่พร้อมสุดๆ
อะไร ยักษ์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 
<laughs> หลังจากหายกันไปนานเนอะ
สุดๆค่ะ
เอ๊ะเราถ่ายกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
โห
มาถ่ายอยู่แถวเนี้ย
น่าจะประมาณอุ้ยปีเลยค่ะ
ปี มั้ง
ครึ่งปี
ประมาณนั้นได้
ปี
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหมันนานขนาดว่าเราจำไม่ได้เลยแต่ว่าคิดถึงคุณผู้ชมทุกคน
ต่าง ใช่ครับเพราะเราต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่กันไม่รู้
มากๆ <laughs>
วุ่นวายกันน่าดูนะฮะ
แต่ว่า นี่ก็เป็นโอกาสดีเราได้มาเจอกันแล้วก็ทักทายอีกครั้งนะคะ
ใช่ ใช่เราไม่หายไปไหนนะเราก็สม่ำเสมอมั่งไม่สม่ำเสมอมั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มาเจอกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายังมีต้นไม้ดีๆที่อยากให้ทุกๆท่านได้เรียนรู้ไปด้วยกันอีกเยอะมากๆเลยอย่างที่เรียนให้ทราบนะต้นไม้เนี่ยเราตอนนี้รายการยักษ์เขียวเราเน้นแต่ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมไม้ยืนต้น
ใช่ อือหือ ใช่ ใช่
ซึ่งแค่ในประเทศไทยนะครับมีมากกว่า 2,500 ชนิด
อือหือแล้วคือในรายการเรายังไปไม่กี่ต้นเอง
เพราะฉะนั้น เราจะมี EP ไปได้ 2,500 EP
ถูกต้องค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันไปจนถึงคลิปที่ 2,500 กันเลยนะคะ
ครับน่าจะเป็นรุ่นหลาน <laughs> รุ่นหลานพี่ยักษ์เขียวแหละนะ นี่เอาใบมาให้ดูนี้
อือหือใบเป็นแฉกๆแบบนี้
มีความ
ให้ทายกันค่ะ
น่าสนใจ
มีใครจะรู้ไหมคะว่า
เนี่ยมันคือต้นนี้แหละ
ต้นอะไร โห
อันนี้ดูกันมานานใครดูกันมาหลายคลิปเราก็จะรู้แล้วว่า อะไรก็แล้วแต่ต้นไหนที่เราพูดถึงก็แล้วแต่ต้นมันก็จะอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
<laughs> ใช่
ทุกตอนทุกต้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ต้นนี้นะดูนะว่ามีความเป็นไงฮะมีความใหญ่
ใหญ่โตมโหฬารมากต้องใช้คนสักประมาณ20คนโอบเลยทีเดียวอุ้ยเอ้ยละ
ใหญ่โต เวอร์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 
ประมาณ2 3 4คนโอบก็พอค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะครับแสดงถึงความอะไรฮะต้นเนี้ย โตเร็ว
โตเร็ว
แล้วก็มีเนี่ยมีภูพรคืออะไรภูพรคือนี่
ใช่นี่ เป็นแบบ
ภูพรคือคลีบออกมา
ครีบออกมาใช่
คลีบออกมาเพื่อที่จะ
อุ๊ยแต่ว่า
เอาไว้ค้ำยัน
เรายังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยว่ามันคือต้นอะไรค่ะพี่ยักษ์เขียวคือคุณผู้ชมแบบขมวดคิ้วแล้วแต่ว่าจริงๆคือเขาบอกว่าอ๋อคือเห็นตั้งแต่หน้าชื่อคลิปแล้ว
จริงด้วยลืม
วันนี้น้องยักษ์คิ้วไม่มาสงสัยแล้วค่ะทำการบ้านมารู้เลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรเดี๋ยวขอเป็นคนบอกนะคะ
ใช่ไหม เยี่ยมมาก เอาเลยครับเชิญครับ
และนะคะต้นนี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะก็คือต้นนุ่นนั่นเองค่ะ พี่ยักษ์เขียวเห็นไหมบอกว่าครั้งนี้ comeback แบบยิ่งใหญ่
เยี่ยมมากๆชื่อวิทยาศาสตร์คือ
ทำการบ้าน ทำการบ้าน
Ceiba pentandra นะครับ
เออค่ะ
นะ จริงๆพวกต้นนุ่นแล้วก็ต้นงิ้วพวกนี้มันเป็นไม้อยู่ในวงเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ยวงเก่ามันมีวงเก่าวงใหม่ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าใครไป search ในอินเทอร์เน็ตอาจจะแบบมีความสับสนได้วงเก่ามันคือ Bombacaceae
บอมบาคาซีอีแล้วเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็น Malvaceae ละ
อ๋อ
Malvaceae ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาใช้พวกจีโนมในการจำแนกมาใหม่เนาะ
อ่า
นะครับก็เปลี่ยนมาเป็น Malvaceae ซึ่งเป็นวงเดียวกับต้นชบา
อืม ชบะ ต้นนี้มัน
คือมันชบาตรงไหนครับเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็
อ๋อ เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปลองหากันว่าทำไมถึงต้องไปอยู่กับวงชบา
<coughs> แต่ Malvaceae จะเป็นวงใหญ่มากเลยแล้วอันเนี้ย
อืม
มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่า Bombacoideae คือ
อุ้ย
เป็นวงย่อยอยู่ในวงใหญ่อีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับอ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลง
อีก ค่ะ
อธิบายให้ฟังกันหน่อยแล้วกันว่า
โอเคค่ะ
ต้นนุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นไม้พื้นถิ่นของไทยหรอก
อ้าวก็คือเอาเข้ามาเหรอคะ นำเข้ามา
นำเข้ามา
อ้าวเหรอคะ
ต้นนุ่นเนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกากลางเนาะแล้วก็กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกทั่วโลกนี่คือมันขึ้นอยู่ตามแถบ tropical นะครับทางแถบเส้นศูนย์สูตรแล้วก็วนอยู่รอบโลกเลย
อืม อ่า
ทั้งทางแอฟริกาทางอินเดียมาไทยมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็กระจายพันธุ์ไปหมดทั่วโลกแล้วตอนนี้
ก็แสดงว่าถ้าเกิดปลูกตรงแถวแถวเส้นสุดๆมันก็สามารถขึ้นได้อยู่ได้อืม
นะ ใช่ใช่แล้วก็ขึ้นง่ายโตง่ายมีความอดทนต่อสภาพแวดล้อมสูงสบายมากต้นนี้นะครับแต่ที่มันฮิต
จริงดูแข็งแรง
แล้วก็ไปกันทั่วโลกอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะมันเป็นไม้เศรษฐกิจ
อ้าว
น้องยักษ์คิ้วทายดูว่าเขาเอาส่วนไหนมันมาใช้
อืม อืม ดูจากต้นอย่างนี้ ลำต้นไหมคะลำต้นมันดูใหญ่มาก
เอามาทำอะไรอ่ะ
เออ
เอามาทำอะไรอ่ะโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยได้เหรอคะ อุ้ยยากจังเลยอ่ะ
ลำต้นเขายังไม่ใช้เนื้อไม้ยังไม่ใช้เพราะอะไรเพราะมันเป็นไม้โตเร็วมันเนื้ออ่อน
มัน อ๋ออ่ะเดาอีกเดาอีก
เอามาใช้ประโยชน์ละยากลายเลยก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยสวย
หรือว่าจะเป็นผล เอาผลไปใช้หรือเปล่า
ใช่
เอ้าเป็นผลเขาไปทำอะไรคะ
ใช่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนุ่น แค่เนี้ยเธอ
จริงด้วยค่ะ
<laughs> นะครับฝักของนุ่นเนี่ยมันจะออกเป็นฝักมันไม่ได้มีเนื้อเป็นเละๆ
ใช่ ใช
จะเป็นฝักแห้งๆแล้วก็มีเส้นใย
่ นุ่นอยู่ข้างใน
ที่เป็นนุ่นออกมาคนไทยสมัยก่อนเอานุ่นไปยัดหมอนแต่ก่อนที่จะมาเป็นนุ่นนะครับคนไทยเนี่ยเคยคุยเคยสัมภาษณ์กับแม่อุ้ยในทางภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นนุ่นเขาใช้ฝักงิ้ว
อ๋อ มันต้อง อ่า อุ้ย
เพราะงิ้วก็จะมีเหมือนกันมีเส้นใยเหมือนกัน
อ๋อเพราะว่ามันอยู่วงเดียวกันอา
ใช่ ใช่ลักษณะมันเหมือนกั่นครับงิ้วดอกขาวงิ้วดอกแดงบ้านเรานี่แหละ
อืม อืม
ก็เอาเส้นใยมายัดหมอนแต่ว่านุ่นเนี่ยให้เส้นใยเยอะกว่า
ค่ะ อ๋อมันก็เลยฮิตกว่าในเวลาต่อมาอ
มันก็เลยฮิตกว่าถูกปลูกทดืแทนขึ้นมาแล้
ม อื ม
วทำอะไรได้อีกเยอะจนน่าประหลาดใจมากเลยนะเส้นใยของนุ่นเนี่ย
เหรอคะ
เส้นใยของนุ่นเนี่ยคือมันไม่อุ้มน้ำนะ
มันก็คือเอาน้ำลงไปคือมันก็จะไม่เกาะน้ำ
คือ ใช่ มันน้ำไม่เกาะไม่อุ้มน้ำแต่มันอุ้มน้ำมัน
อ้าวเหรอคะ
สมัยก่อนเอาไปทำชนวนระเบิด
โอ้เอาแบบชุบน้ำมันแล้วก็แบบ
ใช่
อ
พันๆมาเป็นชนวนระเบิดโดนน้ำมันก็ไม่ดับไงไม่เปียกไงก็จุดได้
ืม โห โห
เห็นไหม แล้วก็เอาไปทำพวกฉนวนอะไรพวกนี้ครับ
อ่าฉนวน
สมัยก่อนนะบุนู่นบุนี่ใช่แต่ว่า ปัจจุบันก็ใช้น้อยลงเยอะมากๆแล้วเพราะว่ายังไงซะเนี่ยมันก็เป็นของออร์แกนิกเนาะเป็นของอินทรีย์มันก็มีการเสื่อมสภาพไปได้ตามกาลเวลาพอเอาไปยัดหมอนไปหลายปีหลายปีเข้ามันก็เสื่อมสภาพไปไอ้เส้นใยมันก็
เพราะว่าอะไรอะคะ อ่า อ่า อืม
ขาดแตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก็กลายเป็นฝุ่นเป็นอะไรบางคนแพ้
อ่าก็คือปัจจุบันก็
ปัจจุบันนี้ก็ใช้ใยสังเคราะห์กันไปหมด
อืมเข้าใจแล้วแต่ว่าแต่ก่อนมันตอนที่ยังไม่มีอะไรก็ใช้อันนี้
ประมาณนั้นนี่ ใช่ ใช่
อืม
มาวิเคราะห์มาดูเรื่องของ ไอ้นี่กันหน่อยกายภาพของมันกันหน่อยเผื่อใครจะเอาไปใช้ใครจะเอาไปปลูก
ค่ะ
ต้นขนาดนี้รากขนาดนี้
อืม
ปลูกในบ้านโอ้เหนื่อย
โอ้โห
เหนื่อย
แบบว่าลากนี่คือคงแบบชอนชัยไปนะคะ
ใช่รายการนี้เราถ่ายทำกันมาตั้งแต่ น้องยักษ์คิ้วอยู่ปี2จนปีนี้อยู่ปี5กำลังจะเรียนจบแล้ว วิเคราะห์ให้หน่อยเอาไปใช้อะไรดีเนี่ยต้นเนี้ย
อืมอืม <laughs> มันน่าจะ <coughs> ต้องปลูกในที่ที่มีพื้นที่เยอะๆ แล้วก็ ต้องการร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้ยต้น
ต้องการร่มเงาต้องการร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้ยต้นไม้ทุกต้นให้ร่มเงาหมด <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> บอกจริงอันนี้ก็พูดถูกว่าไปปลูกในที่ที่แบบมีสเปซให้มันหน่อยเพราะว่าต้นมันเนี่ยสูงใหญ่แล้วกิ่งมันก็ใหญ่ด้วยนะแล้วมันจะแบบแผ่รูปทรงแบบสง่างามมากต้นนุ่นเนี่ย
<laughs> ตัดออกนะคะตัดออก อ่า ใช่ อืม แต่พูดก็พูดหมายถึงว่าพอมันมีภูพรอย่างนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่ในสนามหญ้าแล้วอยากมานั่งรู้สึกอยากพิงมันใหญ่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ มันก็มีความสวยของมันถ้าไปอยู่ในที่ที่ถูกอะนะคือบางคนแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
ไปอยู่ในที่ที่ถูกเขาก็จะฉายแววของเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย่ต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับเวลาเราใช้
อ่า ถูกใช ค่ะ
แต่ความพิเศษของต้นนุ่นอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขียวๆตรงเนี้ย
อืม
หรือว่า
ข้างบน
กิ่งเห็นไหมครับ <coughs>
ค่ะ
ความพิเศษของมันคือกิ่งอ่อนๆของมันเนี่ยจะเป็นสีเขียว ซึ่งพวกงิ้วก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ มีแต่นุ่นเนี่ย
เพราะอะไรอะคะ
กิ่งอ่อนไง
แล้วมันดียังไงพอมันเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว มันก็ คือดียังไงกับต้นไม้กับอะไรนี่ไม่รู้หรอกนะแต่ว่ามันก็แปลกตาดี
อ่าคือมองมาปุ๊บนี่นุ่นอย่างนี้เลยใช่
เวลามัน ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพอดีเราเห็นต้นนี้มันเป็นต้นแก่แล้วเนาะจริงๆนุ่นนี่ก็มีหนามนะ
อ่า อ้อเหรอคะ
มีหนามเยอะไม่แพ้งิ้วเลย
แบบงิ้ว แล้วมันหายไปเพราะอะไรคะเพราะมันแก่แล้ว
มันแก่แล้วมันโตแล้ว
แล้วมันก็ปลิด
หนามเนี่ยมันมีเอาไว้สำหรับป้องกันตัวเองตอนที่มันเด็กๆป้องกันไม่ให้สัตว์มาหักมากินบ้างมาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแต่พอโตแล้วแข็งแรงแล้วหนามก็ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป
อ่า อ่า อื มอืม
เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องดอกนิดนึงแล้วกัน
โอ้ ดอก ดอกก็ได้ค่ะ เรื่องดอกมันเป็นยังไงคะ
ดอกต้นนุ่นเนี่ย
ค่ะ
ไม่สวยเท่าต้นงิ้วบอกเลย
อ้าวเหรอคะทำไมอะคะมันเป็นยังไง
มันจะดอกเล็กกว่า
จิ๋ว
สีแบบว่าขาวๆอมเหลืองอะไรหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าดอกงิ้วอ่ะมันจะดอกใหญ่อย่างนี้เลย
อ่าแต่นุ่นแค่นี้
ใหญ่อย่างนี้เลยนะ มีสีแดงสีขาวอะไรอย่างงี้แต่นุ่นก็จะดอกเล็กๆหน่อย
อ่า อืม
แต่ว่า ออกทีหลายดอกอะไรอย่างงี้งิ้วก็จะมาเป็นดอกเดี่ยวๆก้อนๆก้อนๆอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของดอกมัน
แล้ว ดอกมันเอาไว้ทำอะไรได้ไหมคะ หรือเขาไม่ใช้กัน
เออ เอออันนี้ไม่รู้นะนุ่นไม่เคยได้ยินนะแต่
ไม่รู้ ก็คือ เรื่องนุ่นเนี่ยถ้าเกิดเด่นๆก็คือจะเป็น
อ่า
ตัวผลมันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตัวฝักมันนั่นแหละ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวของต้นนุ่นนะวันนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็พอเดี๋ยว
อื ม
insert ภาพ
สาระมากมาย
insert คลิป ให้ดูกันนะครับว่าต้นนุ่นเนี่ยมันโตเร็วแล้วมันใหญ่โตมันสง่างามได้ขนาดไหน
อย่างนี้นี่ประมาณกี่ปีคะต้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยนึกไม่ออกเหมือนกันก็เป็นแบบ
หลาย
หลายสิบปีอยู่นะหลายสิบปีอยู่นะ
หลายสิบปีมากเหมือนกันนะคะก็คือใครที่เอาไปปลูกแล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้แบบใหญ่ขนาดนี้ก็คืออาจจะต้อง plan ดีๆถ้าเกิดอยากให้มันใหญ่ขนาด
ครับปลูกต้นไม้ไม่ใช่ปลูกให้เราวันนี้หรอกปลูกให้ลูกให้หลานเราก็ต้องคิดอย่างนั้นไปเลยแหละนะครับ
ใช่ อืม
ไม่ต้องไปกังวลหรอกคือต้นไม้โตเร็วเกินไปก็ เหนื่อย
เพราะว่าเราต้องดูแล
ใช่ต้องดูแลแต่ยังไงก็ตามวันนี้เราฝากต้นงิ้วไว้ละใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นสง่างามสวยงามมากนะครับต้นนี้นะครับ
หลายอย่าง ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้านะครับกับรายการยักษ์เขียวนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครั
ยักษ์เขียว สวัสดีค่ะ
บ